ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
กินอะไร ฮะไม่ใช่ลูกมะพร้าวนะคะ เป็นลูกฟุตบอลนะคะ คนสวย ตาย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 เก็บ เดี๋ยว คุณพ่อต้องเก็บทิ้งนะคะ ไม่รู้น้องครีมไปเก็บมาจากไหนนะนะคะ น่าจะเป็นของ X ของพี่เอ็กต้านะเนี่ย <laughs> เออ เออท่าเท่มากเลยฮะ กระโดด เออกระโดดขาเดียว เออ เออเออกระโดดขาเดียวหาอะไรกิน หาอะไรกิน โอ้ย จะกินหญ้าอ่อนแล้วนะ น้องครีมเล่นน้ำอย่างสนุกสนานเหมือนเด็กน้อยเลยนะ น้องครีมเหมือนเด็กน้อยเลย ดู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 ทำดูทำ เออเออไม่เออ ปุกลูกน้อย เออ น้องครีมหมุนตัวกับโคลนนะคะ ความน่ารักของน้องช้าง <laughs> น้องครีมคันตูดาน้องครีมคันตูดา โอ้ยน่าจะเอา ชุบแป้งทอดแล้วนะน่าจะเอาไปทอดนะเนี่ยดูเถอะเออเออ เออสไลด์ เออสไลเดอร์นะคะน้องครีมเล่นสไลเดอร์นะคะ ช้างเล่นสไลเดอร์แล้ว <laughs> ดูเถอะ เออ เออไอ้น่าสั่งบือแล้วอ่ะ เออ เออ สาวน้อยเต้นแล้วนะโอ้ยน้องครีมชุบแป้งเตรียมตัวทอดแล้วนะเนี่ย ชุบ <laughs> โอ้ยเอ้ยไหมเออโอ้สไลเดอร์นะคะน้องครีมเล่นสไลเดอร์แล้ว โอ้ยสไลเดอร์น้องครีมอยู่ตรงนี้เองไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย ทำท่าอะไรก็ไม่รู้เนาะ ดูทำท่าอะไรก็ไม่รู้นะคะน้องช้าง เออ อย่าครีมเยอะ ดูดูชุบแป้งทั่วตัวแล้วนะคะน้องครีม เตรียมตัวทอดแล้วนะคะน้องครีมของเราเตรียมตัวจะทอดแล้วนะคะเดี๋ยวลงกระทะต้องหากระทะทองแดงใหญ่ๆแน่ๆเลยงานนี้ ถึงจะชุบน้องครีม ท่วมนะคะท่วมตัวนะคะสามารถ ทอดน้องครีมได้นะคะว่าน้องครีมตัวใหญ่แล้วนะคะ ต้องหากระทะทองแดงใหญ่ๆมาทอดมาชุบน้องครีมลงในกระทะนะคะ ครีมซี่ จะไปหาเพื่อนเพื่อนต่างสายพันธุ์แล้วนะกุ๊กกุ๊กไก่นะคะเพื่อนของน้องครีม กุ๊กกุ๊กไก่เพื่อนของน้องครีม ครีมมาเล่นสไลเดอร์ต่อแล้วลูกแล้ว เฮ้ยอีละ น้องครีม โอ้ตายละ เจอแจ็คพอตแล้วฮะเล่นจนเหนื่อยแล้วอึแตกขี้แตกแล้วนะคะเยี่ยวแตกแล้วน้องครีม นี่ค่ะบริเวณสไลเดอร์ของน้องครีมนะคะคือจุดนี้นะคะ นี่นะคะน้องครีมสนุกสนานมากเลย เฮ้ย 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 ทำไรอะ ทำไรอะ เฮ้ย น้องครีม น้องครีม เฮ้ย ดูน้องครีมเล่นโคลนนะคะ มาชมความน่ารักของน้องครีมแค่นี้นะคะ ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของน้องครีม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย